สวัสดีจ้า ญาติญาติ ทางบ้านญาติญาติทางบ้านเพื่อนเพื่อนทางบ้านก็ดีทาง YouTube ก็ดี วันนี้จะพามาเก็บผลไม้กัน เห็นไหมนี่ผลไม้ อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรไหมเนี่ย มันออก ยังไงไหมมันคล้ายๆที่เขาไปเก็บกันนะเขาเรียกอะไรไม่รู้นี่ มากิน วันนี้จะพามาเก็บผลไม้แล้วก็จะเล่าเรื่องอะไรที่ตื่นเต้นให้ฟัง <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น ที่เราไม่คาดถึงไม่คาดฝัน พาดูไปพูดไปเนาะเพราะว่า แต่ก่อนถ่ายไว้ถ่ายส่งให้ทางบ้านดูเนาะ ตอนนี้ มีเพื่อนๆชาว YouTube เข้ามาดู เป็น 400-500 ครั้งก็เลยแบบ ทำไม่ถูก <laughs> แต่ก่อนถ่ายว่าถ่ายส่งไปให้ทางบ้านดูเฉยๆเนาะ ทีนี้มีคนเข้ามาดูเยอะก็เลยแบบ ยังไงอะ ทำอะไรไม่ถูก เอ้ย นี่ให้ดูองุ่นองุ่นก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะนี่ เยอะแยะนี่ เห็นไหมเป็นพวงเป็นพวงนี่เดี๋ยวมันสุกก็จะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นี่ เนี่ยวันนี้จะพาไปเก็บผลไม้ เก็บไปพูดไปก็แล้วกันเนาะ นี่ พูดอะไรก็พูด เรื่องที่ว่ามี อะไรนะมีเพื่อนๆชาว YouTube เข้ามาดูตั้งเป็น 500-600 คนนะแบบ ไม่คาดถึง ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> มีเพื่อนเยอะ <laughs> ไม่เคยมีเพื่อนเยอะ ตื่นเต้นดีใจ ดีใจ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูนะคะ นี่ไทยดูดอกไม้สวยๆอยู่เมืองนอกนี่ นี่จะพาไปเก็บผลไม้กัน ผลไม้ เก็บไปทำเดี๋ยวจะไปทำแยมนี่ มาช่วยกันเก็บหน่อย ผลไม้จากสวนเราเอง มีเยอะแยะเลย นี่ เขาเรียกอะไรนะ ชวัตสบอมเบียน เมื่อวานเพิ่งเข้าไปดู ไอ้คลิปเก่าๆเข้าไปดูแล้วเห็นว่ามีสมาชิก9คนแล้วก็มี คนดูตั้ง 500-600 ครั้งเลยแบบตื่นเต้นนะทำอะไรไม่ถูกอะ <laughs> แบบตัวเองทำก็ถ้าทำส่งให้ทางบ้านดูแล้วก็พูดจาอะไรก็ไม่ได้ระวังตัวเนาะทีนี้พอว่ารู้มีคนดูเยอะก็เลยแบบยังไงอะ <laughs> ทำไม่ถูก <laughs> เอ้ย <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยจะดังแล้วนี่ <laughs> ดัง จะดังแล้วทำตัวไม่ถูกเลยมาช่วยเก็บหน่อยเด้อเพื่อนเพื่อนเจ้า YouTube นี่ถ้าใครอยู่แถวแถวนี้นะ <laughs> นี่นี่นี่ มันเยอะเกิน มีเยอะแยะไปหมดผลไม้ไม่รู้อะไรต่ออะไรไม่รู้ นี่